เอมมี่จะมาบอกเคล็ดลับการทำออนไลน์ยังไงให้ปังนะคะ คือเวลาเราคิดคอนเทนต์อะไรได้แล้วเนี่ย ให้เราลงมือทำทันทีเลยนะคะ ตรงนี้เราจะเน้นปริมาณค่ะ แล้วซึ่งเราต้องทำเยอะๆทำทุกวันนะคะ หมั่นรดน้ำพรวนดินทุกวันนะคะ คือสิ่งที่เราทำเนี่ยสักวันหนึ่งอะค่ะ จะมีคนมาเห็นแล้วก็เราก็จะมีตัวตนในโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยไม่ต้องรอให้มัน perfect นะคะ คือคิดอะไรได้ก็ทำไปเลยค่ะ ลงมือทำเลยทันทีนะคะ ให้เราเน้นที่ปริมาณนะคะ แล้วคุณภาพมันจะตามมาเองนะคะ ตรงนี้เชื่อเอมมี่นะคะ ไม่ต้องรอให้มัน perfect ก่อนบางคนน่ะ รอนั่นรอนี่ห่วงนั่นห่วงนี่ห่วงกลัวว่ามันจะทำออกมาไม่สวยทำออกมาไม่ดี คนจะคิดอย่างนั้นคนจะคิดอย่างนี้ ไม่ต้องแคร์ค่ะ ไม่ต้องสนใจค่ะทำทุกวันนะคะ ถามว่าคอนเทนต์ที่เราควรจะทำเนี่ยควรจะเป็นอะไร เอมมี่แนะนำนะคะคอนเทนต์ที่เราจะทำควรจะเป็นสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราทำเป็นประจำทุกวันนี้ก็ได้ค่ะ อย่างเอมมี่รักอิสระรักการท่องเที่ยวเอมมี่ก็อัพคลิปการท่องเที่ยวทุกวันทุกวันเนาะก็ไม่เอมมี่ไม่ได้แคร์เลยนะคะ ไม่ได้ห่วงว่าเฮ้ยไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้วันนี้แบบไม่ perfect วันนี้หน้าไม่สวยวันนี้ตาบวมไม่ทำอย่างเอมมี่ไม่เคยรอเวลาตรงนั้นค่ะ เพราะออนไลน์จะไม่รอใครนะคะ ออนไลน์คือการต้องการความรวดเร็วนะคะ รวดเร็วใครทำก่อนได้ก่อนนะคะ ถ้าวันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเรามัวแต่มานั่งคิดนั่งมัวแต่คิดนั่นคิดนี่ว่าเอ้ยจะทำดีไม่ทำดีอ่ะแล้วเกิดมีคนเอาไอเดียของเราไปทำเราจะมาเสียใจทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอมมี่อยากจะมาแนะนำนะคะว่าคนที่ไม่รู้จะทำยังไง จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะไปทางไหนดี เอาสิ่งที่มันเป็นชีวิตประจำวันของคุณนะคะ มาเป็นคอนเทนต์นะคะ มาเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มาท่องเที่ยวเหมือนเอมมี่อ่ะก็อาจจะเป็นแบบการทำอาหาร หรือว่าอาการเลี้ยงสุนัข หรือว่าอาการดูแล การเทคนิคการดูแลผู้ป่วยเทคนิคการเอาอกเอาใจสามีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทุกอย่างนะคะ มันสามารถเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลย แล้วคนเนี่ยเขาก็จะเข้ามาเสพคอนเทนต์ของเรานะคะ โอเคแรกๆ อาจจะยังไม่มีใครมาติดตามเราหรือว่ายอดวิวยอดกดไลค์ยอดวิวของเราอาจจะน้อยไม่ต้องเสียใจค่ะทำต่อไปเรื่อยๆก้มหน้าทำต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความสุข ความมี passion ของเรานะคะ ก็คือ ถ้าสิ่งนั้นนะมันเป็น passion ของเราอะเราจะรักมันแล้วเราก็จะทำมันทุกวันโดยที่เราจะไม่มีเบื่อนะคะสำหรับบางคนเข้ามาถามว่าบางทีคอนเทนต์มันตันเนาะคิดคอนเทนต์ไม่ออก ก็ลอง list ออกมาค่ะ คือเวลาเราบางทีในหัวเราเนี่ยบางทีไอเดียเนี่ยมันอาจจะแวบขึ้นมาตอนที่เรายังแบบไม่พร้อมหรือเรายังยุ่งอยู่ยังทำงานอยู่ก็ให้รีบเอามาจดนะคะ คือเอมมี่เนี่ยจะทุกวันเนี่ยคือเวลามันมีไอเดียอะไรใหม่ๆแวบเข้ามาในหัวเอมมี่เอมมี่จะจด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 เลยทันทีค่ะ ซึ่งพอเราจดเสร็จแล้วเนี่ยคือวันรุ่งขึ้นเอมมี่จะทำคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์นั้นทันทีนะคะ เพราะว่าเอมมี่อ่ะไม่เคยรอใครนะคะ ออนไลน์เนี่ยถ้าเปรียบเสมือนกับคำสุภาษิตคำพังเพยนะคะ ออนไลน์ก็คือการ น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ซึ่งสุภาษิตนี้นะคะ ใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยจริง ๆ ค่ะ ออนไลน์ต้องเร็ว ถ้าเราเร็วแล้วเราจะปังนะคะ เพราะนั้นก็ฝากตรงนี้ไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องห่วง perfect ค่ะตอนนี้นะคะ แม้แต่กล้องวิดีโอ หรืออะไรมันก็มีแอปอะไรให้เราสวยได้ทุกคนสามารถสวยได้นะคะ ด้วยเราก็ใช้แอปใช้อะไรไปก่อนก็ได้ค่ะ ใครจะมาว่าเราแบบว่าแบบฟิลเตอร์หนาฟิลเตอร์นั่นไม่ได้สนใจค่ะ เพราะคนสมัยนี้จะไม่ค่อยคือคนที่เขาจะเข้ามาเสพเราเข้ามาฟังคอนเทนต์ของเราอะเขาจะสนใจที่เนื้อหามากกว่านะคะ แต่ถ้าเรามีหน้าตาที่สวยงามมีบุคลิกที่ดี มันก็จะมีผลต่อการติดตามนะคะ การติดตามเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มวันไหนพรุ่งนี้ หรือถ้าฟังคลิปเอมมี่เสร็จให้ลงมือทำทันทีเลยนะคะ เอมมี่เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน ก็ inbox มาหรือว่าจะโทรมาคุยกับเอมมี่ได้นะคะ เอมมี่ให้คำปรึกษาได้เต็มที่นะคะ เอมมี่ยินดีที่จะช่วยทุกคนไม่อยากจะเห็นทุกคนเติบโตในโลกออนไลน์นะคะ มาเติบโตในโลกออนไลน์กันนะคะ